ตกใจเลย
อย่านะมีนะเนี่ย
ว้าย
เดินไปตุ้ยมา ไม่เป็นไรพี่
นิดนึง โอเคครับ ขอพี่อาก่อนแล้วกัน
เอาเลย
ตัวครับ ตัว1 2รูปนะครับ1 2โอเคครับ
ตุ้ยครับ
ดูกล้องนี้นิดนึงนะครับโอเค
โอเค
ขอท่าอุ๊บด้วยขอท่าอุ๊บด้วย
ทำไงนะพี่
นี่อุ๊บอุ๊บโอเค โอเคครับ
ตุ้ยตรงนี้ด้วย
ตุ้ย กล้องนี้ด้วยนะครับพี่
เอาเอ๋ไหนบอกไม่ถ่ายไง ไอ้นี่ ตุ้ยมานี่
ครับ ครับ
ตุ้ยนี่ ตุ้ย character เป็นไงเรื่องนี้กวนไหม
ไม่กวนนะครับ
นิ่งๆเหรอ
ก็ไม่นิ่งมากก็กลางๆครับผมแต่ก็ จริงจังกับงานอะไรเงี้ยฮะจะคอย support นางเอก
ตุ้ยไหนลองเปลี่ยนมากอดอกหน่อย เบาๆนะโอเคหลวมๆนะไม่ต้องนะโอเค
ไล่กล้องนะฮะไล่กล้องนะฮะ
ขอสุดด้วยขอสุดด้วย ขอบคุณครับ
ครบถ้วนกระบวนความครับขอบคุณครับ เดินเข้าไปได้ไหม
เมื่อยอ่ะ
นักข่าวแห่แหนมาก
ตุ้ย
ช่วยขอกล้องนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะโดน ขอกล้องไปโดน
เนี่ยเหรอเบาหวิว เอาอะไรไปยัดไว้ในเสื้อ เปล่าอ่ะ
อุ้ยตายแล้วแรงอีกแล้ว
ตุ้ยกล้องพี่หน่อย
แรงตลอดเลย จะไปตามเฮียแล้วนะ
เนี่ยค่ะขอกล้องนี้มั่งค่ะ
เขาบอกพระเอกหล่อนะฮะ หาดูนะเวลาได้ดู
คอยดูเลยครับ
นิดนึงเลยนะ
มาแล้วนางเอกมาแล้ว
คนเลยยับเลยท้อง
กล้องพี่สื่อครับ
อยู่แถวหลัง
ขอถ่าย
พี่สื่อบอกเลยนะครับ
ขอถ่ายหน่อยนะ
โอเคนะครับ
โอเคครับ ตุ้ย ผมนิดนึงขวา มือโอเค
ดูยอดรัก
ครับพร้อมครับกล้องนี้
ข่าวดูตะวันฉายในบ้านเมฆนะ
1 2
กล้องนี้ด้วยครับพี่
ขอขวาสุดด้วยนะคะ
กลางได้
ขวาสุดด้วยกี้โอเคค่ะ
กลางหน่อยนะกลางหน่อยนะ โอเค
กล้องนี้นะครับกล้องพยานนิดนึงสู้นะครับ1 2หัวเลยครับ1 2
ยอดที่เท่าไหร่
นี่นะครับ
โอเคครับ1 2โอเคครับ
วิกกี้ตุ้ยคะตอนนี้ โอเค
วิกกี้ครับ ตุ้ยครับ
โอเคไหมครับเป็นเดี่ยวนะครับแยกเป็นเดี่ยวครับใครยังไม่ได้ถามพี่ตุ้ย
ครับ
โอเคนะพี่ตุ้ยโอเคแล้วนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
พี่จ๋าอย่าไปนี้ค่ะ
พี่ตุ้ยโอเคแล้วครับพี่ตุ้ยโอเคนะครับ
ขอบคุณมากพี่ตุ้ย ขอให้หล่อขอให้รวยขอให้ดังก็มีงานเยอะ
อวยพรสำหรับอวยนี่น่ากลัวนะ
ๆยาวเลย แต่ละตัวยาวเลย
เอาเลย